สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆ พร้อมใช้งานมาฝากอีกแล้วครับ สภาพหนึ่งในร้อยในส่วนของ Nissan Sunny Super Neo เลยครับ ตัวนี้รหัส บี สิบสี่ นะครับ ปี สองพัน นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ อยู่ที่บางแคนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ สีสันเงาฉ่ำมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นมากครับ คันนี้ใช้งานแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ สภาพสมบูรณ์ดีงาม ยางใหม่ สี่ เส้นครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สนใจรถคันนี้นะครับ ไปชมรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ เบื้องต้นเช็คมาแล้วคัดมาสวยๆ เอามาฝากสมาชิกนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ โทรเจรจานะครับ จะโทรก็ได้จะไลน์ก็ดีนะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ บริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ทั่วประเทศนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถสวยนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ เช็คชมดูรถนะครับ คันนี้ถือว่าใหม่มากๆนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมนะครับ จากโรงงาน สวยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งชุดนะครับ สี่เส้นครบครบ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ใครที่กำลังสนใจหาเอาไปใช้งานนะครับ ชมเช็คตรวจสอบได้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นทุกจุดนะครับ ใช้งานน้อยเจ้าของดูแลดีและรักมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ อยู่บ้านไกลนะครับ โทรกริ้งเดียวครับ มัดจำปุ๊บส่งถึงบ้านเลยครับ การันตีว่าถึงแน่นอนนะครับ มัดจำได้มัดจำครับ ถ้าไม่มัดจำจะเป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ ผมการันตีและรับประกันให้เลยครับ รถสวยเนียนเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รถใช้น้อยเจ้าของรักมากนะครับ นี่เขาจอดไว้ในบ้านนะครับ วันที่ไปรับรถมาเขายังล้างรถไว้ให้เลยครับ ก็ต้องบอกเลยว่า รักรถมากครับ เจ้าของเดิม ใครที่สนใจและได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมเช็คดูรถรีบตัดสินใจนะครับ โทรได้โทรนะครับ จะขอรูปเพิ่มจากไลน์ก็ได้นะครับ ฉะนั้นคันนี้ก็ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ รถสวยๆคัดสภาพ หนึ่งในร้อยมาฝากนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้เจอใน Nissan บี สิบสี่ นะครับ ก็นำมาฝากนะครับ ภายในสะอาดสวยๆครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจ คันนี้สภาพดีงาม ยางใหม่สี่เส้น ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่น ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ชมเช็คดูรถได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหารถหลักหมื่นนะครับ ช่องนี้จะพยายามหารถสวยๆคัดสภาพ มาให้สมาชิกเลือกและชมเลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวนะครับ รถมีหลากหลายราคาทั้งผ่อนทั้งสดนะครับ ฉะนั้นซื้อรถนะครับ เอาไปใช้งานนั่นคือคุ้มที่สุดก็เลือกตามความชอบและตามวัตถุประสงค์ของแต่ละท่านนะครับ สำหรับผมก็ทำหน้าที่นำเสนอชี้เป้า และก็บางครั้งบางครั้งผมก็การันตีการจัดส่งให้ด้วยนะครับ ก็พอจะเป็นอีกหนึ่งทางที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกในช่องนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจรถเดิมครับหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆเนียนๆไม่มีชนหนักอัดต่อแน่นอนนะครับ เดิมจริงครับไม่มีติดแก๊ส ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำครับ สวยแบบนี้ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า พี่น้องตัดสินใจและพิจารณานะครับ คันนี้สวยๆแบบนี้ก็นานๆจะได้เจอนะครับ บี สิบสี่ นะครับ ถามว่า บี สิบสี่ อึดถึกทนไหม โดยรวมทนทานครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน คันนี้สภาพสวยและดูแลมาดี ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปศึกษาได้ครับ ใน บี สิบสี่ ขับนี่ครับ หรือใน Nissan ขับก็ได้ครับ ในส่วนของ Neo เนี่ยนะครับ ก็ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ สภาพคันนี้เจ้าของดูแลและรักมากๆนะครับ ใครที่ได้คันนี้ไปดีงามแน่นอนครับ เจรจาสอบถามแจ้งมาจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้ว ฝากกดหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ จะกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ สวยสมบูรณ์ระบบไฟฟ้าในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทได้รถสภาพดีๆแบบนี้นะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานครบสมบูรณ์นะครับ ในราคานี้สภาพนี้ขายสภาพนะครับ ราคานี้เจรจาต่อรองสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนี่คือที่ผมจะพูดบ่อยๆนะครับ และผมการันตีการจัดส่งให้สมาชิกรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ เหมือนเวลาที่เราอยากได้รถแต่เราไม่อยากเดินทางไปเองครับ ฉะนั้นคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ขอรูปเพิ่มจะวิดีโอคอลก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทางไลน์ก็ได้นะครับ ท่านเอาให้มั่นใจถ้าชอบก็ จัดการเลยครับ มัดจำได้มัดจำครับ การันตีการจัดส่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดี